สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปังปัง นี่วันนี้นะคะวันเสาร์8โมงตรงค่ะ เจอเดียกับกันอีกเช่นเคยนะคะ
ครับ
อย่าลืมค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เล่นกีฬา
ครับ
หรือว่าไม่เล่นกีฬาก็ดูรายการนี้ได้แน่นอนค่ะ
ใช่ครับผมแล้ววันนี้ครับสำหรับช่วงรู้ไปหมดของเรา
ครับผม
เราจะพูดถึงเรื่องของผู้หญิงไม่ออกกำลังกายเพราะปัญหาเรื่องผม
ผมเนี่ยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็คนที่รักสวยรักงามเนี่ยบางทีเขาไปไดผมมาบางทีเขาไปเสริมสวยมาหรือบางคนมีปัญหาผมหยิกอยากโศก
อ๋อเข้าใจละ
เขาจะไม่เล่นกีฬาเพราะว่าเวลาโดนเหงื่อปุ๊บเนี่ยผมมันหยิกผมมันอยากโศก
ค่ะ
แล้ว
ผมมันหยิกยังไงนะ
ผมมันหยิก ไม่คุณถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ยคุณจะไม่รู้จริงๆนะคืออย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ผมอ่ะ
ใครพูดว่าไม่เข้าใจไหนไหนไหน
ไม่ คุณอ่ะทำหน้าไม่เข้าใจเมื่อกี้นะ เพราะคุณผมตรงไงแต่คนที่ปัญหาผมอยากโศกผมเนี่ยโดยตรงเลย
เข้าใจ เอาแต่เป็นผู้หญิงนะ ค่ะ อ่า
ผมอยากโศก
inner
คุณมันลำบากมากเว้ย
ยังไงอะ
การที่คุณออกกำลังกายแล้วคุณต้องพกที่หนีบผมไปออกกำลังกายด้วยอ่ะ
จริงปะ
จริง
ทำไมอะ
เพราะว่าหลังออกกำลังกายเสร็จปุ๊บผมบางทีผมต้องไปทำงานต่อ
อ่า
เราจะผมหยิกไปหาเขาไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหม
อ๋อพอแบบอาบน้ำอะไรเสร็จปั๊บคุณก็ยืนอย่างนี้
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ฟิตเนสเนี่ยเขาจะมีไดร์อยู่แล้ว
อยู่ในฟิตเนสเนี้ยเหรอ ค่ะ
เราแค่เตรียมเขาเรียกหวีม้วน
ที่หนีบอ๋อหวีม้วนหวีม้วนไดเหรอ
เราก็อาศัยจากช่างทำผมที่เราทำให้เราประจำเนี่ยดูวิธีการเขาแล้วก็อ่ะไปเองเอาแค่หวีไปแล้วก็มีที่หนีบตัวเล็กๆตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อคือนี่ไม่ใช่แค่สาวๆแล้วแหละจริงๆเราก็เป็นปัญหากับหนุ่มๆด้วยเหมือนกัน
ครับ หนุ่ม หนุ่มๆก็เป็น
หนุ่มๆที่แบบอาจจะผมอยากโศก
ผมอยากโศกผมหยิกอะไรเงี้ยนั่นแหละนี่คือจะเป็นปัญหาที่จะมาคุยกันวันนี้
อ๋อเนี่ย
ว่าผู้หญิงเนี่ยเหตุผลที่เขาไม่ได้กีฬาเพราะว่าปัญหาเรื่องผม
เข้าใจแล้วเพราะบางทีอาจจะแบบใช้เวลาเยอะเกินไปก็เลยขี้เกียจอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันส่วนอีกหนึ่งช่วงค่ะเรื่องดังปังๆนะคะผู้ชายเหงื่อเยอะดึงดูดเพศตรงข้ามค่ะ
ถูกต้อง ใช่ครับ จริงใช่ไหมอันนี้จริงใช่ไหม
ก็ไม่รู้เขาอันนี้งานวิจัยไงเขาพูดมาเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเล่าให้ฟังแต่หัวข้อเกริ่นมาอย่างนี้ก่อนว่าผู้ชายเหงื่อเยอะนี่สามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้จริงๆ
เดี๋ยว โอเค ผมนึกว่ามันดูแบบสกปรกนะ มันดึงดูดได้จริงๆเหรอ
มันอาจจะมี limit ของมัน
อ่ะเหรอ
ว่าต้องยังไงอ่ะเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันนะคะ
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน ครับผมและช่วง Q&A ครับสงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุวันนี้
ค่ะ
ผมไม่ถามคุณอาว่าคุณอาเนี่ยนะครับตีกอล์ฟมาตลอดชีวิตเนี่ย มีหลายสนามที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าสนามไหนที่คุณอาเนี่ย ไปเจอแล้วแบบแปลกที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
ต้องถามคุณอาเลยจริงๆอ่ะนี่เชื่อเลย
เนาะ คือสนาม สวยๆเจอเยอะแล้วแต่อยากรู้ว่าสนามที่แปลกเนี่ยมีไหม
ใช่ ใช่คือหนึ่งเรื่องกอล์ฟเนี่ยนะต้องนึกถึงหน้าคุณอาพิษณุยังไม่พอแล้วเราเชื่ออย่างนี้ว่าคุณอาน่าจะแทบจะเคยตีสนามมาทุกสนามในโลกแล้วมั้งเนี่ย
เนาะ เพราะว่าเป็นทั้งคนสัมภาษณ์นักกีฬาต่างๆด้วย
ใช่เพราะว่านี่จำความได้ตั้งแต่เกิดมานะรู้จำความได้นะเปิดทีวีก็คือสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้กอล์ฟเงี้ย
อ่าแล้วก็มีเป็นกอล์ฟกูรูของคุณอาเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าสนามไหนที่คุณอาไปเจอแล้วแบบว่าจดจำถึงทุกวันนี้
คุณอาเลยอ่ะ ใช่ ถูกต้องนะคะเดี๋ยวมาติดตามได้ทั้ง3ช่วงในรายการเราช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันก่อนช่วงหน้ามาเลยค่ะสำหรับคุณผู้หญิงทั้งหลายที่แบบเฮ้ยฉันน่ะไม่อยากออกกำลังกายเป็นเพราะว่าฉันน่ะขี้เกียจไปเข้าร้านเสริมสวยอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันค่ะ
นะครับผม อืม ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับกับช่วงรู้ไปหมด
ครับ
ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่อง ปัญหาผมที่ทำให้ผู้หญิงนั้นเนี่ย ไม่อยากออกกำลังกาย
อันนี้ในตัวแทนผู้หญิงเลยนะ
ครับ
คือต้องบอกว่า
มีผลไหมมีผลไหม
คือเอาช่วงนี้ก่อนช่วงโควิด
ครับ
-19 โควิดนี่คืออายิมมาถูกสั่งปิดไปแล้วแน่นอนแต่ว่าถึงก่อนที่จะถูกสั่งปิดก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้เดียเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่กล้าไปฟิตเนสแล้วไม่กล้าไปยิมแล้วเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการออกกำลังกายอยู่ในสถานที่ปิด
ครับ อืม บางทีติดตามเครื่องออกกำลังกายต่างๆ
เหงื่อหรือว่าเชื้ออาจจะแพร่กระจายอยู่ในบริเวณแอร์เดียวกันและทุกคนก็คือจะต้องมีการหายใจแรงหอบแรงเพราะว่า
อ่า แล้วมันเป็นห้องปิดห้องแอร์เย็นก็จริงแต่ว่ามันก็เสี่ยง
ใช่ ถูกก็เลยกลัวไม่กล้าไปแบบไปยิมที่ปิดนะคะก็เลยคิดว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะว่าพอแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ไปยิมที่มันปิดในช่วงโควิดอ่ะมันก็ต้องมาออกกำลังกายกลางแจ้งถึงแม้กระทั่งแบบอาจจะเป็นในบริเวณบ้านหรือหน้าบ้านหรือในหมู่บ้านก็แล้วแต่
นะครับ อืมอืมอืม ครับ
ผู้หญิงมันก็จะรู้สึกว่าอันหนึ่งร้อนร้อนก็ไม่เท่าไหร่แต่ทีเนี้ยเวลาเหงื่อมันออกอ่ะออกเยอะๆอ่ะ
อ่า
แล้วผมอ่ะ เราก็ไม่ใช่สระผมทุกวันนะ
คุณเป็นคนผมตรงไหม
ผมตรงแต่ว่าไม่ได้เป็นคนสระทุกวันไงเพราะว่าผมยาวแล้วกว่าจะไดแห้งอ่ะมันนานมาก
อ๋อที่โชยๆผมมานี่ของคุณไหมเนี่ย
นี่คุณยังได้กลิ่นทะลุแมสเลยเหรอ
<laughs> ไม่ได้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นผู้หญิงคือส่วนใหญ่เขาจะไม่สระผมทุกวันถูกป่ะครับ
ก็ส่วนใหญ่ไม่สระทุกวันเพราะว่ายิ่งถ้าผู้หญิงผมยาวใช่ป่ะมันก็จะรู้สึกว่าหูกว่าจะไดให้แห้งมันยากจังเลยอ่ะมันนานกับสองถ้าเกิดว่าผู้หญิงยิ่งผมอยากโศกอะไรเงี้ย
อืม โอ้อันนี้เข้าใจมาก
แล้วเขาอาจจะไปยืดมาหรือว่าใช้เวลาไดที่ร้านอ่ะที่มันแบบ
โอ้อันนี้เข้าใจมาก
<laughs> เข้าใจมากเลยใช่
เข้าใจในผู้หญิงเลย
เพราะว่าคุณผมเป็นไง
หยิก
อ่า
ต้องการแค่นี้
<laughs> ใช่
ไม่ผมเป็นคนผมอยากโสดผมจะเข้าใจว่าเวลาที่มันทำให้มันตรงอ่ะมันเสียเวลา
ค่ะ ใช่
แล้วผมอ่ะคือแค่ปล่อยหน้าเนี่ยนะ หนีบมาแล้วนะหนีบตั้งใจหนีบมาแล้วนะแล้วพอโดนเหงือกหดไปอีกแล้ว งอไปอีกแล้ว คือไอ้คนที่มันผมตรงอ่ะเขาก็จะแบบเฮ้ย เหงื่อแค่ไหนมันก็สบายไง
อ๋อเออใช่
มันเท่อะ
เคยเห็นผู้ชายเวลาผมตรงเขาก็จะแค่แบบอย่างมากก็คือแบบสะบัดอย่างเงี้ย
เออ ใช่เราสบายปุ๊บติดคิ้ว มันอยากโศกคุณผู้ชมคุณต้องเข้าใจความสู้ของเขานะที่เขาสู้แล้วแต่มันได้แค่นั้น <laughs> มันโดนเหงื่อมันโดนไอเย็นมันก็หดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงหลายคน
ค่ะ
ไม่ออกกำลังกาย
ถูกตอนแรกนี่ว่าจะอินเรื่องนี้นะคุณดูอินกว่า
เพราะผมเข้าใจไงผมเข้าใจ
มันมีการสำรวจมาด้วยนะคุณผู้ชมจากการสำรวจนะคะโดย Wake Forest University ค่ะ
ครับ
ที่สหรัฐอเมริกาทำการสำรวจผู้หญิง103คน
ครับผม
คือ103คนที่เป็นผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันเนี่ยนะพบว่า 40% ในนั้นน่ะไม่อยากออกกำลังกายเพราะว่าไม่อยากสระผมหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จ หูสุขภาพแย่เลยอ่ะ
และผู้หญิงที่เป็นแอฟริกันอเมริกันเขาจะเป็นคนที่ผมหยิกหยักโศกโดยธรรมชาติซึ่งการที่เขาทำให้ผมตัวเองเนี่ยตรง
ค่ะ
เรียบเขาต้องไดผมรีดผมและค่าใช้จ่ายในการเข้าแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
เป็นพันบาท
โห
นึกออกปะแล้วเขาก็แบบ
อ๋อ
คือมันอยู่ได้ประมาณ1 อาทิตย์อะ
ค่ะ
คือการที่เขาแบบทำให้ผมตรงอะแล้วเขาก็ไม่อยากเสียตังค์1,000
อ่า
บาทในการที่แบบต้องมาทำใหม่อีกแล้วเพราะว่าออกกำลังกาย
เสียตังค์เสียเวลา
เหงื่อออกปุ๊บออกกำลังกายปุ๊บอ้าวผมหยิกอีกแล้วก็ต้องไปทำใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเพราะว่าอาจจะแบบทำเองแล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงเท่านั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะนี่แหละก็เลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่อยากออกกำลังกายเพราะว่าไม่ได้อยากเสียเงินเพิ่มแล้วค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าผู้หญิงในแอฟริกันอเมริกันเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะที่เขาจะมีวิธีการต่อผมที่เรียกว่า
ใช่ครับผม ครับ อืม
weave
ครับ
ก็คือเอาผมปลอมเนี่ยมาถักตรงใกล้ๆหนังศีรษะเลยอะ
อ่ะฮะ
แล้วก็ให้ผมมันดูยาวแบบสลวยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่ดูแลยากกว่าเดิมอีก
อันนี้ยากมากกว่าเดิมเพราะอะไรรู้ป่ะคนที่ทำแบบนี้นะคะส่วนใหญ่คุณผู้ชมเขาจะใช้เวลาในการสระผมก็คือ2อาทิตย์สระ1ครั้งค่ะเพราะมันแห้งยากมากกันนี่ไงเขาก็เลยไม่อยากออกกำลังกายเหงื่อมันจะได้ไม่มามันจะได้ไม่เหม็นไม่หมักหมมอะไรอย่างเงี้ย
คือทำให้ทั้งหมดเนี้ยที่มันต้องอยู่ใน
2 อาทิตย์
เดือนป่ะ2 อาทิตย์เนี่ยมันดูคลีนที่สุดเท่าที่จะทำได้มันไม่มีอะไรอับชื้นข้างใน
ใช่ใช่ ใช
ก็เล่ยหลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย
เขาก็เลยไม่อยากออก
เพราะว่าเขาบอกว่าสระทีนึงก็ใช้เวลานานมากเหมือนกัน
นะแล้วคิดดูว่าเวลาอะไรที่มันเป็นปมๆที่อยู่ติดหนังศีรษะกว่ามันจะแห้งถึงข้างในอ่ะ
โอ้โห
ยากมากนะ
ใช่เป็นปมแก้ยากผมเคยเจอมาแล้วปมความรักอะไรเงี้ยมันจะแก้ลำบาก
ก็คนที่แล้วนี่คือกี่เดือนนะ
เราพูดถึงปมผมอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะผู้ศึกษาพบว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
25% นะครับของผู้หญิงแอฟริกันอเมริกัน
ค่ะ
สำรวจบอกว่าไม่ออกกำลังกายเลย
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้คือ 25% นะ
ค่ะ
และอีก 50% ครับบอกว่า1สัปดาห์ออกกำลังกายไม่ถึง75นาที
โอ้โหเห็นไหม
1สัปดาห์คือ7วัน
ค่ะ
ออกกำลังกายไม่ถึง75นาที
ชั่วโมงกับอีก15นาทีน้อยมากนะ
ใช่ครับและนอกจากนั้นนะครับมีอีก 50% ครับคิดที่จะเปลี่ยนทรงผม
ค่ะ
เพื่อให้เหมาะแก่การออกกำลังกาย
อ๋อแบบตัดสั้นอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ประมาณนั้นทำไมเขาไม่ใส่หมวกเล่นน่ะ
ใส่หมวกก็ไม่ได้ดิเหงื่อมันก็ออกแล้วมันก็หมักหมมอยู่ข้างในอยู่ดีไง
เออว่ะ
ไม่ได้เออคุณผู้ชมเห็นใจแล้วอ่ะเนี่ยนี่เห็นใจมากเลยทำไงดี
ไม่แต่คือเราเป็นผู้ชายเรายังใส่หมวกได้ พอเสร็จปุ๊บก็ไปสระผมแล้วก็หนีบ
ใช่ ไม่แต่คือต่อให้ใส่หรือไม่ใส่ผู้หญิงมันไม่ได้อยู่ประเด็นตรงนั้นมันอยู่ที่ไม่อยากสระผม
เหรอ
ใช่ เพราะว่า <laughs> เข้าตัวเองอีกแล้ว
ผมเยอะเหรอ ยังไง
เพราะว่าเดียเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้สระผมทุกวันสมมติว่าเมื่อคืนนี้เพิ่งสระมาใช่ป่ะ
ครับ
วันนี้จะไม่ออกกำลังกายเด็ดขาด
อืม
เพราะว่าถ้าออกกำลังกายวันนี้ต้องสระผมใหม่
อ่า
เพราะฉะนั้นวันไหนที่เรากำลังจะสระผมแต่คุณผู้ชมเดียก็ไม่ได้หมักหมมขนาดนั้นนะคะ <laughs> ก็แบบวันเว้นวัน
แต่ผมจะบอกอย่างนี้นะว่าการที่คุณเนี่ยนะครับไม่ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณเองมันจะส่งผมให้
แต่ถ้าเกิด ค่ะ
สุขภาพผมคุณเนี่ย มันก็จะไม่ดีไปด้วย
ใช่ไหมล่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกว่าการที่คุณอยากให้สุขภาพผมคุณดีปุ๊บเนี่ยคุณจะมาแบบเฮ้ยอยู่แต่ในบ้านไม่ออกกำลังกายเพราะห่วงผม
ไม่ได้
เหม็นอับไม่ได้
ใช
คุณต้องมี่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อน
จริง
มันก็จะส่งผมไปทั่วร่างกายทั้งสุขภาพผมที่ดีสุขภาพอย่างอื่นที่ดีไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสุขภาพทั้งร่างกายของเราอ่ะให้ดีไว้ก่อนดีกว่ามันจะได้ดูดีไปพร้อมกับทรงผมเดี๋ยวเราก็หาวิธีทำอะไรของเราไปเพื่อที่จะได้มันเสริมสร้างร่างกายของเราไป
นะครับ ใช่ ถูกต้อง ต้นเหตุต้องแก้ก่อนปลายเหตุแก้ทีหลัง
นี่
ถูกต้องโคตรดีจบโคตรดีอ่ะ
ใครชม
เรื่อง <laughs> ช่วงหน้าครับผมกับช่วง
ครับ
เรื่องดังปังๆอันนี้ครับเป็นเรื่องของเหงื่อของผู้ชาย
ค่ะเรื่องอะไรคะ เอ้ย
เขาบอกว่าผู้ชายเหงื่อเยอะนะครับดึงดูดเพศตรงข้ามจริงหรือเปล่าช่วงหน้ารู้กันครับ ครับผมกลับมาสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับกับช่วงเรื่องดังปังๆ
ค่ะ
กับเรื่อง ผู้ชายเหงื่อเยอะดึงดูดเพศตรงข้ามจริงหรือไม่อย่างไรช่วยอธิบายต่อไป
คุณสนับสนุนอยากให้มันจริงใช่ไหมล่ะ
เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะสำหรับผมนะก็มันก็รู้สึกแบบเซ็กซี่อ่ะ
ที่ อ่า
ไม่งั้นเวลาอยู่บนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาจะแบบมีแบบฉากที่แบบให้ตัวเปียกๆผู้ชายอะไรเงี้ยเหรอ
ผู้ชายแบบถอดเสื้อโยนไปหาแฟนคลับอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ไหม
คือเอาอย่างนี้ก่อนเรื่องของการที่คนเหงื่อออกหรือว่าคนที่เหงื่อออกเยอะเนี่ย
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ
อืม
เอาแบบว่าในเรื่องของกายภาพอะไรอย่างนี้ก่อนเพราะว่าการที่เราเนี่ยเหมือนแบบเหงื่อออกแม้กระทั่งไม่ได้ออกกำลังกายนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วร่างกายอ่ะมันรู้ว่าเราควรจะต้องขับความร้อนออกจากร่างกายยังไง
ครับ ครับ อ่า ครับ
แต่คนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอ่ะจะไม่ค่อยมีเหงื่อออก
อ่า ก็คือเหมือนกับร่างกายมันปรับอุณหภูมิข้างในไม่ได้
ใช่ คือมันก็อาจจะแบบว่าอะถ้าเกิดว่าร่างกายเราบางทีมันรู้สึกว่าเฮ้ยข้างในร่างกายมันร้อนแล้วอะ
ครับ
มันไม่รู้จะขับออกยังไงเดี๋ยวมันจะกลายเป็นป่วยเป็นไม่สบายหรือเป็นอะไรไปมันก็กลายเป็นขับออกมาเป็นเหงื่อแทน
อ่า
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยมันคือการเหนื่อยง่ายด้วยปะเพราะว่ามัน่ร่างกายมันปรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับอ
ใช ใช่เหมือนกับว่ามันไม่สืมดุลกันภายในร่างกายของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ม ครับผม
นี่แหละมันก็เหมือนแบบว่าเลยทำให้เรารู้สึกว่าขับเหงื่อออกมาไม่ได้อาจจะมีอาการเหมือนจะเป็นลม
อ่า
และความร้อนข้างในมันไม่ได้ระบายออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้คือข้อดีของคนที่มีเหงื่อเยอะคือร่างกายปรับอุณหภูมิได้ดีได้ทันได้เร็ว
อ่า ขับความร้อน
ทำให้ร่างกายไม่เหนื่อย
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันเขาบอกว่าในทางกลับกันคือคนที่มีเหงื่อเยอะเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองขาดความมั่นใจ
อืม
ในการออกกำลังกายเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันเหนอะหนะปุ๊บเนี่ยมันจะมีกลิ่นตัวหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋อ
เวลาไปเจอคนมากๆปุ๊บเนี่ยไม่มั่นใจแล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ เป็นสิ่งที่ทำให้คือผมเองเป็นคนเหงื่อเยอะ
ใช่
แล้วบางทีอ่ะ เฮ้ยมีกลิ่นปะวะอะไรเงี้ยไม่ค่อยมั่นใจในบางครั้ง
แล้วมีกลิ่นปะวะ
ไม่มีครับ จริง
งั้นคุณก็มั่นใจสิ
ไม่เชื่อคุณลองมาพิสูจน์ได้เลย
แต่คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
จากการศึกษานะคะของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะพบว่าเหงื่อแล้วก็กลิ่นกายของผู้ชาย
เอาละเว้ย
จักรจีจังต้องพูดคำว่ากลิ่นกายของผู้ชายเนี่ยสามารถสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้หญิงได้ค่ะ
ว่าแล้ว
นี่คือผลงานวิจัยจริงๆนะคะ
ว่าแล้วเชียว
การศึกษานี้เนี่ยนำโดยอาจารย์แดเนียลเจมินแมนค่ะพบว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้สึกเคลิ้ม
เฮ้ย
แล้วก็ต้องตาต้องใจผู้ชายเนี่ยที่มีเหงื่อออกแต่ว่าการที่เหงื่อของผู้ชายนะคะที่จะดึงดูดผู้หญิงได้เนี่ยนะทุกคนมันต้องเป็นเหงื่อที่ออกใหม่ๆไม่เกิน20นาทีค่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดหลังจาก20นาทีไปแล้วมันจะเจอกับแบคทีเรียในอากาศมันจะทำปฏิกิริยาส่งผลให้มีกลิ่นเหม็น
อ้าวเหรอ
ใช่
เฮ้ยเห็นป่ะผมตั้งใจฟังมาก
คุณตั้งใจฟังนี่ไง
ว่าผมอยากรู้ว่ามันดึงดูดตอนไหนอ๋อหมายความว่าต้องเป็นเหงื่อที่ออกใหม่ๆ
ใช่ ออกใหม่ๆไม่เกิน20นาที
อ๋องั้นแปลว่า
เนี่ยพอคุณเริ่มเหงื่อออกปั๊บคุณวิ่งไปหาผู้หญิงได้เลยนะ
ตอนจะจีบสาวปุ๊บสมมติเล่นปุ๊บเหงื่อมาแล้ววิ่งไปเลยคุณครับ คือผมว่า
ติ๋งติ๋ง
คุณเล่นอะไรเนี่ยอ๋อ
มันจะดูเร้าใจสำหรับผู้หญิงนะ
แต่ว่าถ้าจับเวลาเกิน20นาทีปุ๊บ
วิ่งหนีเลยนะคุณ
วิ่งหนีเลย <laughs> เพราะว่ากลิ่นเริ่มมาแล้ว
คุณครับเดี๋ยวผมไปแล้ว คือที่เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นไหมว่าไม่ใช่หมายความว่าเหงื่อออกแล้วคุณจะดูเซ็กซี่เสมอไปเดี๋ยวไม่ใช่
อ่า เออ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 
ทุกคนฟังแบบนี้ว่าแบบเห็นแค่หัวข้อเราปั๊บ
ครับ
อ่ะเหงื่อออกดีนั่งทั้งวันนั่งพักสักชั่วโมงนึงอ่ะเดี๋ยวออกไปหาผู้หญิงดีกว่ากินข้าวกันไม่อาบน้ำอย่างเงี้ยไม่ได้
เอ้ยแต่ว่าเข้าใจได้นะคือพอนึกภาพออกว่าพอเวลาผู้ชายมันมีเล่นเล่นเล่นออกกำลังปุ๊บแล้วมีเหงื่อออกเริ่มออกปุ๊บเนี่ยมันมีความแบบมีความแข็งแรงมีความแบบเซ็กซี่อยู่อ่ะ
ค่ะ เป็นเม็ดเหงื่ออย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าเกิน20นาทีไปแล้วอะมันจะมีความชุ่มแล้ว
ใช่
มันจะมีความชุ่มแล้วมันจะมีความแบบเหนอะหนะแล้วแต่ว่าการที่คุณแบบว่าไม่มีเหงื่อแล้วอยากให้มีเหงื่อโดยการแบบพกฟอกกี้ไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะเขารู้นะ
ใช่ เออ ไม่ เขารู้
คุณเฟกนะไม่ได้
ใช่
เล่นปุ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ๊ะอันนี้เหงื่อจริงหรือฟอกกี้
อันนี้เหงื่อจริงครับ
อ๋อเหงื่อจริงเหงื่อจริงอ่ะนอกจากนี้นะคุณผู้ชมจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยบอสตัน
ครับ
พบว่าผู้ชายที่เขาเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายที่เผาผลาญนะคะวันละ200แคลอรี่จะช่วยลดโอกาสการมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
ฟังไว้นะคุณผู้ชาย ถ้าของคุณไม่ปังเนี่ย
ทำไม
ออกกำลังกายซะ
เออ
วันละ 200แคลอรี่พอ
อุ๊ยออกกำลังกายดี ดีเนาะออกกำลังกายช่วยได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ
ดีดีดี ใช่ใช่ครับและฟิโอนามัวนะครับนักนิเวศวิทยาเชิงพฤติกรรมครับผมได้วิเคราะห์ไว้ว่า
ค่ะ
ผู้หญิงชอบผู้ชายที่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายจนเหงื่อออกนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าสัญชาตญาณของเขาคือเห็นผู้ชายที่มีความสุขภาพที่แข็งแรงเห็นผู้ชายที่มีความแบบฟิตจัดเนี่ยเหมาะแก่การสืบพันธุ์ที่ดี
เหมือนกับเพลงนี้ใช่ไหม
เห็นไหมครับ
ฉันคิดว่ารักมันคือการสืบพันธุ์
นี่คุณขอลิขสิทธิ์เขาอย่างเนี้ยคุณขออนุญาต
ร้องผิดเขาไม่เก็บอยู่แล้วคุณ
เอาเหรอเหรอเหรอ
เนื้อไม่ตรง <laughs> คุณไม่แก้เนาะเดี๋ยวเด็กๆดูแล้วเข้าใจว่าเนื้อเป็นอย่างนี้ทำไง
มันคือความผูกพัน
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผมนั่นแหละก็คือหากว่าเป็นการ มองว่าวิวัฒนาการในการเติบโตของมนุษย์เนี่ยมีความแข็งแรงคือสามารถแบบดูแลเราได้ล่าสัตว์หาอาหารเขาเรียกว่าใช้ชีวิตปกครองเราได้อะไรเงี้ย
มีความแมนใช่ป่ะมีความแมน
มันก็จะมีความแบบ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
น่าให้เป็นพ่อพันธุ์ของเราอ่ะเออใช่ไหม
ก็จริงนะคุณ และตอนนี้นะคะอยู่ในช่วง Q&A สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะสวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
า
คุณอาครับคุณอาตีกอล์ฟมาตลอดชีวิตในกี่ปีแล้วครับ
40
โห
40 ปี ผมว่าต้องตีมาไม่รู้กี่ร้อยสนามแน่นอนอะ
ครบทุกสนามในโลกหรือยังคะคุณอา
เอางี้ดีกว่าผมอยากรู้ว่าสนามไหนที่คุณอาเนี่ยรู้สึกแบบประทับใจในความแปลกจนแบบจดจำถึงทุกวันนี้ครับ
แปลก จดจำ มีสองสนาม สนามหนึ่งที่ดูไบอีกสนามอยู่ที่เนปาล
อ่า
เอาสนามแรกก่อน
เป็นไงครับเป็นไงครับที่ด้วย
สนามดูไบก็คือทุกอย่างเป็นทรายหมด แฟร์เวย์ก็เป็นทราย น้ำก็เป็นทราย ป่าก็เป็นทราย
อุ้ย
กรีนก็เป็นทราย
กรีนเป็นทรายพัดยังไงคุณอา
อ้าว
เขาทำละเอียดเรียบเหมือนกับกรีนหญ้าเลยฮะ
อ๋อหมายถึงว่าเขา
อ๋ออัดลงไปเหรอคะ
ดันให้มันแน่นแล้วมันก็แบบ
อัดที่นั่น
อ่า
แล้วเวลาพัตต์เนี่ยลูกจะวิ่งเป็นทางเห็นชัดเจนมาก เพราะวิ่งไปบนทราย ดังนั้นเวลาเราพัตต์จบเนี่ยเราต้องเกลี่ยให้เรียบ
<laughs>
เหมือนกับสนาม
ครับ
clay court เทนนิส
ครับ
มีตะแกรงเดินให้เกลี่ยให้เรียบ
อ
เพื่อจะได้ลบรอืยลูกวิ่งไม่ให้คนอื่นเห็น
ม แล้วรอยเท้าที่เดินบนกรีนก็เป็นรอยเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
เราก็ต้องเกลี่ยให้เรียบร้อย
ครับ อ๋อ
โอ้โห
นั่นเป็นมารยาท แล้วจะเห็นในภาพผมลากรถกอล์ฟคันหนึ่งแล้วก็มี หญ้าสีเขียวเป็นหญ้าเทียม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักฟุตครึ่งถือไปด้วยถ้าลูกอยู่ในแฟร์เวย์เราหยิบลูกจากทรายมาตั้งบนหญ้าเทียมแล้วตีได้
เฮ้ยอันนี้แปลก
โห
แต่ถ้าลูกออกนอกแฟร์เวย์
ครับ
ต้องตีตามสภาพที่ลูกหยุดอยู่
ก็คือตีบนทรายนั่นแหละ
ตีบนทราย
อ๋อหมายถึงว่า ก็เหมือนกับสนามจริงที่มีแฟร์เวย์คือหญ้าจริงๆถ้าอยู่ในแฟร์เวย์ตีบนหญ้าเทียมอันนั้น
แต่อันนี้เป็นทราย
หญ้าจริง
อ่า
ลูกอยู่บนหญ้าเทียมวงกลมนั้นแต่ว่าขาอยู่บนทราย
ใช่ ถูกต้อง
โหอันแล้วมันยากไหมคุณอากับการตีแบบปกติมันยากกว่าเยอะไหมคะ
โอ้โห
มันไม่คุ้นเคยแต่เป็นความแปลกที่เราเล่นแล้วมันก็เป็นความทรงจำของเรานะฮะว่าครั้งหนึ่งเราเล่นกอล์ฟที่นี่
อ่า
เพราะเมื่อก่อนนี้ไปเล่นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ตอนนั้นดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังไม่มีสนามกอล์ฟหญ้าเขียวแบบปกติ แต่
อืม
อ๋อ
คนอังกฤษไปทำงานที่นั่นอยากเล่นกีฬาอยากเล่นกอล์ฟก็
อืม
ค่ะ
เลยทำขึ้นมาเป็นสนาม9หลุม
โอ้โห
อ๋อ
ก็แปลกดี
ค่ะ
อันนี้ผมเพิ่งเคยได้ยินจริงๆนะ
ใช่แล้ว
สนามกอล์ฟเป็นพื้นทรายทั้งหมดเนี่ย
ระหว่างที่ตีกอล์ฟกับทำให้ทรายเรียบอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
อีกสนามหนึ่งที่เนปาลที่เมืองชื่อโพคาราห่างจากกาฐมาณฑูเมืองหลวงไปประมาณ200กิโลเมตรนั่งเครื่องบินเนี่ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
แต่ว่าเพื่อนซึ่งเป็นฝรั่งเขาไม่นั่งเครื่องบินเขาบอกเขาชอบขับรถมากกว่า
ครับ
วิวมันสวยกว่าใช้เวลา7ชั่วโมง
ชอบขับรถจริงแหละ
โอ้โห
เครื่องบินครึ่งชั่วโมงขับรถ7 ชั่วโมงทำไมทางมันไกลอะครับ
มันสวยเหรอคะหรือว่ายังไงคะคุณอา
มันใช้ความเร็วไม่ได้มันยอดเขาเอเวอเรสต์
อ๋
อ่า
นะ
อ
แล้วค่อยๆไป
ไปเรื่อยๆไปช้าๆสวยมาก
แต่แสดงว่าวิวก็สวยมากเลยใช่ไหมคะ อ๋
สวยมาก
ฝรั่งก็ชอบอยู่แล้วพวกผจญภัย
อ
อืม
อ๋อ
แล้วสนามแปลกยังไงครับ
บรรยากาศสนาม คือเครื่องจักรเขาไม่มีหญ้าแฟร์เวย์ตัดเนี่ยใช้วัวเล็มจะเห็นวัวเนี่ยครับ
เฮ้ย
ใช้วัวเล็มหญ้า
ใช้วัววัวจริงๆเหรอคะ
วัวจริงๆ
นี่คือในภาพนี่คือวัวเล็มสนามทั้งหมด
เวลา ทั้งหมดเลย
โอ้โห
แล้วมีบ้านให้วัวอยู่ในแฟร์เวย์
ครับ
เป็นกระต๊อบอ่ะ
อ่าฮะ
กลางคืนวัวก็นอนพักตอนเช้าก็ออกมาเล็มหญ้า
โอ้โห
ทำอย่างนี้ตลอด
เขาจะอิ่มมากไหมคะอย่างนั้นถ้าเขาต้องเล็ม
โอ้อิ่มแน่นอนเพราะสนามใหญ่โตมโหฬาร
สนามใหญ่มากเหนื่อย
แล้วกรีนจะเห็นว่ามีรั้วลวดหนามล้อมรอบ
อ่า
ป้องกันวัวเข้าไปเหยียบ
อืม
เวลาเราตีลูก on green ปั๊บเราก็ต้องเปิดประตูรั้วลวดหนามเดินเข้าไปพัตต์จบแล้วก็อย่าลืมปิดประตู
อ๋อ เดี๋ยววัวเข้าไป
อืม
เดี๋ยววัวเข้าไป
โอ้โห
เพราะว่ากรีนเดี๋ยวเหยียบย่ำแล้วพัดไม่ได้แต่ว่าบนแฟร์เวย์ยังเหยียบได้อยู่
อื ม
ตอนขับรถไปถึงสนามผู้ชายคนนี้วิ่งออกมารับคนที่ยืนถ่ายรูปกับผมเนี่ย
ครับ
ตอนแรกผมคิดว่าภารโรงเพราะว่านุ่งเกงขาสั้น รองเท้าแตะหนีบอะ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นผู้จัดการสนาม
ว่าแล้วเชียว
โอ้โห
โอ้โหแต่บรรยากาศมันก็ได้อีกแบบหนึ่งนะฮะ
ใช
คือตอ่นแรกเราคิดเราไปเล่นเนี่ยเราเป็นคนไทยคนแรกคนเดียวที่มาเล่นสนามนี้เปิดสมุดเยี่ยมก็มีสมุดเยี่ยมว่าใครมาเล่นแล้วเซ็นไว้เป็นที่ระลึก
ค่ะ
ครับ
มีคนไทย4คนมาเล่นก่อนหน้า
อืม โอ
อ๋อ
้
จดชื่อไว้แต่ทำหาย
อ้าว
จำไม่ได้เสียดายมาก
ไม่งั้นจะได้มาคุยกันเนาะว่าเคยไปแล้วเป็นประสบการณ์
<laughs>
เออแปลกจริง
เราได้อ่านรีวิวก่อนไหมฮะก่อนจะไปตีเนี่ย
โอ้ตอนนั้นไม่ได้มีรีวิวเพราะ20 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ก็เสี่ยงเอา
ไปเพราะว่าเพื่อนพาไปดู
ครับ
location ถ่ายละคร ผมไปเล่นกอล์ฟก็เห็นว่ามีสนามกอล์ฟก็เลยทดลองไปเล่นก็แปลกดีเป็นความทรงจำ
อ๋อ
ถ้าให้เลือกได้อยากกลับไปตีอีก
ครั้
ไปอีกไหม
ไหมครับ
งเดียวก็เกินพอ
<laughs> สงสัยแปลกเกินไป
แต่ก็จดจำนะจดจำเป็นอะไรที่แบบจดจำทั้งสนามหนึ่งเป็นทรายทั้งหมด
ใช่
ใช่
อยู่บนแฟร์เวย์ทีก็ต้องขนหญ้าเทียมไปตีอีกอันหนึ่งก็แปลกที่วัวทำหน้าที่ในการ เล็มหญ้าทั้งสนาม
น่ารักอ่ะคิดภาพตามแล้วแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ น่ารักมากนะครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เราได้ฟังจาก
อืม
คุณอาวันนี้
ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้ที่คุณอาเอามาเล่าให้ฟังเสมอขอบคุณนะคะคุณอา
ขอบคุณนะครับคุณอาครับ แล้ววันนี้ครับผมเวลาของเราหมดแล้วนะผมกับรายการสปอร์ตปังๆครับพบกันใหม่ทุกวันเสาร์8 โมงทางช่องวัน31วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ